ปกิณกธรรมเรื่อง องค์แห่งภิกษุผู้มีความเพียร5ประการ บรรยายโดยอาจารย์ไชยวัฒน์ กปิลกาญจน์ วันอาทิตย์ที่ 15 กุมภาพันธ์ 2547 ณ วัดบูรณสิริมาตยาราม
เอาละครับถึงเวลาครับ สวัสดีครับท่านสาธุชนผู้ใคร่ธรรมทุกท่าน วันนี้ปกิณกะ กล่าวคือ เรื่องเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ พระธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงอนุศาสน์ไว้ก็ กลับมาพบกับท่านทั้งหลายอีกครั้งหนึ่ง แต่วันนี้จะได้พูดเกี่ยวกับองค์แห่งภิกษุผู้มีความเพียร ที่ปรารภจะพูดเรื่องนี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะ ชี้ให้ท่านทั้งหลายเห็นว่า สักแต่ว่ามีความเพียรไปอย่างเดียว หาได้สำเร็จประโยชน์ กล่าวคือความสิ้นทุกข์โดยชอบไม่ ยังประกอบ ด้วยองค์ต่างๆมากมาย พร้อมเพรียงกัน ประโยชน์ที่ประสงค์นั้นจึงจะ สำเร็จได้ นะ อันนี้ท่านกล่าวไว้สำหรับผู้มีความเพียรแล้วโดยเฉพาะ ส่วนผู้ไม่มีความเพียร ทอดทิ้งธุระในพระศาสนา ยังเวลาให้ร่วงเลยไปอย่างไร้ประโยชน์นั้น ก็ไม่มีคำพูดต้องกล่าวถึงเขาอยู่แล้ว นะ แต่นี้เป็นผู้มีความเพียร บางทีเพียรไปแล้ว ประโยชน์อะไรอะไรที่เกิดขึ้นจากความเพียรนั้นก็ไม่เกิด นะหรือเกิดได้ไปส่วนหนึ่งก็กลับหยุดชะงักเสีย นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องจำเป็นอยู่เหมือนกัน จะเห็นว่าผู้ปฏิบัติของเรา ในที่นี้จะเป็นแปลว่าของผม คือว่าพวกเราด้วยกันที่ปฏิบัติอยู่ บางคนปรารภความเพียรมากนะ อุตส่าห์ลาออกจากงาน ทิ้งกิจการ ที่กำลังดำเนินก้าวหน้าไปตามลำดับได้อย่างไม่ใยดี นะจะมอบกายถวายชีวิตไปกับการปฏิบัติ เสร็จแล้วก็ท้อแท้ไป เพราะปรากฏว่า ไม่มี ผลไม่มีประโยชน์อะไรอะไร ที่คุ้มกันเลยกับการที่ ลาออกจากงานที่ทิ้งธุรกิจที่ประกอบอยู่นั้น มาปฏิบัติ เพราะฉะนั้น มันต้องมีองค์แห่งความเพียรหรือองค์ ประกอบแห่งบุคคลผู้มีความเพียรเสียก่อนแน่นอน นะ คำว่าปทานิยังคะ แปลว่าองค์แห่งภิกษุผู้ชื่อว่าปทานิยะ นะ คำว่าปทานิยะทีแรกมาครับจากคำว่าปทานะก่อน นะปทานะก็เป็นชื่อของความเพียรนั่นเองนะ เนี่ยท่านก็บอกว่าปทานังวุจติปทานะภาโว ความเพียรหรือความบากบั่นเรียกว่าปทาน นะ แต่เราเอาไปใช้ในความหมายอื่นเยอะแยะนะครับแต่คำว่าประธานโดยเฉพาะใน ภาษาไทย นะ ท่านประธาน นะครับในสภา ท่านประธานที่เคารพ บางทีท่านประธานไม่เห็นว่าจะมีความเพียรอะไรก็ได้นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าในที่นี้เป็นชื่อของความเพียรแน่นอน นะ ภิกษุชื่อว่าปทานิยะก็เพราะมีความหมายว่าเป็นผู้มีความเพียรที่เรียกว่าปทานะนั้น ปทานะเป็นบุเป็นธรรมะคือความเพียรปทานิยะเป็นบุคคล คือผู้มีความเพียร นะ ที่บุคคลที่ว่านี้ในที่นี้เรียกว่าภิกษุ ที่เรียกว่าภิกษุก็เพราะว่าเป็นผู้เล็งเห็นภัยในสังสารวัฏ เพราะคำว่าภิกษุมีความหมายหลายอย่าง ยังไม่มีเวลาจะกล่าวความหมายเหล่านั้นให้หมดนะเอาเฉพาะในที่นี้ นะมีความหมายว่า ผู้เห็นภัยในสังสารวัฏ สังสาเรพยังอิกขตีติภิกขุ พระโยคาวจรที่ว่าภิกษุก็เพราะมีความหมายว่าเห็นภัยในสังสารวัฏ คำว่าเห็นภัยในสังสารวัฏคือเห็น ความเกิดเป็นสิ่งน่ากลัว ความแก่เป็นสิ่งน่ากลัว ความเจ็บเป็นสิ่งน่ากลัวความตายเป็นสิ่งน่ากลัว ที่ต้องประสบแล้วแล้วเล่าเล่า นะในฐานะที่ ขันธ์ธาตุอายตนะเหล่านี้ยังเป็นไปอยู่ไม่ขาดสาย นะเห็นความเป็นของน่ากลัวในสังสารวัฏ บุคคลใดเห็นอย่างนี้บุคคลนั้นจะปรารภความเพียรเพื่อออกจากสังสารวัฏ คนที่เห็นภัยในสังสารวัฏและก็ปรารภความเพียรเพื่อออกจากสังสารวัฏนั่นแหละ เขาเรียกว่าภิกษุ นะครับเพราะฉะนั้นจึงกินความทั้ง บรรพชิตทั้งคฤหัสถ์ ไม่ได้ผูกขาดเฉพาะบรรพชิตคือนักบวชเท่านั้น นะในที่บางหนบางแห่งเท่านั้น ที่คำว่าภิกษุหมายถึงพวกบรรพชิต เช่นอย่างในคำว่าบริษัทสี่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ในที่นั้นภิกษุจะต้องหมายถึงบรรพชิตนะครับ เท่านั้นนะ ไม่ได้กินความรวมในคฤหัสถ์ด้วยแต่ในที่ทั่วๆไปโดยเฉพาะในธรรมเทศนาว่าโดยการปฏิบัติ นะครับไม่อยู่ในขอบเขตว่าเฉพาะบรรพชิตนะแม้คฤหัสถ์ ถ้าหากว่าเป็นผู้เห็นภัยในสังสารวัฏและก็ปรารภความเพียรเพื่อพ้นภัยก็เรียกว่าภิกษุนั่นแหละ ในที่นี้หมายเอาอย่างนี้นะครับ ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังไปตามลำดับแล้วท่านจะเห็นว่า เอาแต่ความเพียร มาลื้อทื่อไปไม่แลเหลียวว่าควรจะมีอะไรยิ่งไปกว่านั้นแล้วก็ความเพียรนั้นไม่อาจจะสำเร็จประโยชน์อะไรอะไรได้ นะครับ เพราะเหตุนั้นพระพุทธเจ้าผู้ทรงมีพระมหากรุณาจึงตรัสธรรมอีกหมวดหนึ่งนะเรียกว่าปทานิยังคธรรม แปลว่าธรรมอันเป็นองค์แห่งภิกษุผู้มีความเพียร นะ ที่ผมยกเอามานี้นะครับ ปรากฏอยู่ใน สังคีติสูตร นะครับทีฆนิกายปาฏิกวะ นะ เนื้อความเกี่ยวกับความ องค์แห่งภิกษุผู้มีความเพียร5ประการนี้ยังมีอยู่ในอังคุตตรนิกายปัญจกานิบาตด้วยนะ อันนั้นเป็น ธรรมของพระพุทธเจ้าโดยตรงนะครับ ท่านพระสารีบุตร ท่านกล่าวไว้อย่างนี้ว่าอิทาวโสภิกขุสัทโธโหติ สัทธหติตถาคตัสสะโพธิงเป็นต้น ดูกระภิกษุผู้มีอายุทั้งหลาย นะดูกระท่านผู้มีอายุทั้งหลายภิกษุในพระศาสนานี้เป็นผู้มีศรัทธา นะ เป็นผู้มีศรัทธา ศรัทธา เชื่อความตรัสรู้ของพระตถาคต นะครับ เชื่อความตรัสรู้ของพระตถาคตเพราะฉะนั้นในบรรดาศรัทธาหลายประเภท นะ องค์แรกที่ว่ามีศรัทธาเนี่ยนะครับคือศรัทธา นะเชื่อความตรัสรู้ของพระตถาคตนะครับ เชื่อความตรัสรู้ของพระตถาคตผมจะพูดทั้งห้าองค์อยากจะไปก่อนนะครับมันยังมีรายละเอียดประกอบเกี่ยวกับแต่ละประการในประการนี้ อีกนะครับ ว่าอันดับแรกต้องมีศรัทธา ในความตรัสรู้ของพระตถาคตผม อันดับที่สองนะครับความเพียรจะสำเร็จได้ สำเร็จประโยชน์ได้ในเวลานั้นต้องไม่มีความป่วยไข้ไม่มีทุกข์ นะ และก็ข้อสาม นะต้องเป็นคนไม่เจ้าเล่ห์ นะไม่มีมายา นะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังให้ข้อนี้สนุกมากนะครับ และก็ข้อสี่ เวลานั้นปรารภความเพียรเพื่อละอกุศลเพื่อทำกุศลให้ถึงพร้อม นะคือความเพียรต้องเป็นไปเพื่อลักษณะนี้ นะจึงจะสำเร็จประโยชน์เพราะไม่แน่ว่าความเพียรที่เราปรารภอยู่เนี่ย จะเป็นไปเพื่อละอกุศลจริงหรือเปล่าหรือว่าเพื่อทำกุศลให้ถึงพร้อมจริงหรือเปล่า นะครับ
อาจารย์ข้อสี่นี่เอาสัมมาประธานเข้ามา
ไม่ใช่ยังไม่ถึงสัมมาปัฏฐานหรอกแม่จีใจเย็นดีเพิ่งถามเลย
ได้ข้อสี่อะไร
เขากำลังบรรยายติดพันอยู่อะ เป็นผู้มีความเพียรเป็นผู้มีปัญญา นะ ประกอบพร้อมด้วยปัญญาที่ถึงความเกิดและดับไปนะ เป็นผู้มีปัญญาและก็ยังไม่พอยังต้องประกอบพร้อมด้วยปัญญาที่เห็นเกิดเห็นดับอีกนะครับ มาความว่ายังไงกันอ้าวคราวนี้ติดตามฟังไปตามลำดับนะครับอันดับแรกมีศรัทธา ที่ชื่อว่าตถาคตปิโพธิศรัทธานะ ก่อนอื่นท่านพูดถึงประเภทของศรัทธา ก็ศรัทธานี้นั้น นะมีหลายอย่าง คืออาคมนะศรัทธา ศรัทธาอันเป็นเหตุมานะอธิคมนะศรัทธา ศรัทธาที่มาพร้อมกับการบรรลุธรรม โอกัปปนะศรัทธาศรัทธาที่เป็นความปลงใจเชื่อตัดสินใจเชื่อแน่นอน และปัสสาทศรัทธา ศรัทธาอันเป็นความเลื่อมใส นะรวมแล้วสี่อย่าง นะครับ อาคมนศรัทธาและศรัทธาเป็นเหตุมาสู่ความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพิจารณาอย่างนี้ว่า เมื่อความเกิดมีความไม่เกิดมันก็จะต้องมี เมื่อความแก่มีความไม่แก่มันก็จะต้องมี เมื่อความเจ็บมีความไม่เจ็บ ไข้ได้ป่วยมันก็จะต้องมี เมื่อความตายมันมีความไม่ตายก็ต้องมี นะพอพิจารณาอย่างนี้แล้วก็ตัดสินใจเด็ดขาด นะครับ ว่าพระนิพพานจะต้องมีแน่นอน พระนิพพานอันเป็นที่สัตว์ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายจะต้องมีแน่นอน เป็นเหตุให้ทรงปรารภความเพียรบำเพ็ญบารมี ซึ่งบำเพ็ญได้ยากเย็นแสนเข็ญนักหนาถ้าหากว่าเพื่อ พระสัพพัญญุตญาณสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า ไม่ทรงย่อท้อเลย ซึ่งถ้าศรัทธาอย่างนี้ไม่มีนะครับก็จะไม่ ทรงอุตสาหะถึงขนาดนั้น อย่างนี้เขาเรียกว่าอาคมนศรัทธา อธิคมนศรัทธาศรัทธาที่มาพร้อมกับการบรรลุมรรคผลนิพพาน อันนี้เป็นศรัทธาที่ไม่หวั่นไหว ในธรรมที่พิสูจน์แล้วเห็นแล้วโดยประจักษ์แก่ตน เป็นศรัทธาของพระอริยบุคคลทั้งหลายผู้ บรรลุปฏิเวทธรรม ส่วนโอกัปปนะศรัทธา ศรัทธาเป็นความปรงใจเชื่อ เมื่อได้ฟังธรรมนะครับ เมื่อได้ฟังธรรม ก่อนหน้านี้ไม่ได้ฟัง ก็ไม่ได้เหตุไม่ได้ผล ไม่ได้เข้าถึงในยะที่สุขุมลุ่มลึก ในธรรมทั้งหลายที่ไม่เคยสดับมาก่อน พอได้ฟังได้สดับแล้วอ้าวก็ได้เหตุได้ผลเข้าถึงในยะที่สุขุมลุ่มลึกคราวนี้ก็ศรัทธา อย่างศรัทธาของพวกเราทั้งหลายที่เกิดขึ้นจากการได้ยินได้ฟังก็เรียกว่าโอกัปปนะศรัทธา นะ สักว่าความเลื่อมใสที่เกิดขึ้นในคราวบำเพ็ญบุญกิริยาวัตถุทั้งหลายมีทานเป็นต้น นะคือเลื่อมใสได้แก่เชื่อว่ามันเป็น ของดีควรทำและก็ทำ แค่นี้เรียกว่าปัสสาทศรัทธ แปลว่าศรัทธาอันเป็นความเลื่อมใส ในที่นี้ประสงค์เอาโอกัปปนะศรัทธา นะไอ้ที่เป็นเหตุให้เรา นะตั้งหน้าหรือว่าตั้งหน้าตั้งตามันก็ไม่ค่อยถูกนะครับ ยินดีในการปฏิบัติพอใจที่จะปรารภความเพียร นะในการปฏิบัติทั้งที่อารมณ์ก็ไม่ได้น่ารื่นรมชื่นบานอะไร นะที่แท้แล้วก็แห้งแล้งหดหู่ นะต้องเป็นอยู่ด้วยปัจจัยตามที่มีตามที่ได้ ต้องสำรวม ไม่จำเป็นต้องดูก็อย่าดูไม่จำเป็นต้องฟังก็อย่าฟังเป็นต้นตลอดจนกิจน้อยกิจใหญ่ยังไม่จำเป็นในคราวนั้น นะก็อย่าเพิ่งทำ นะ ความประพฤติเป็นไปอย่างนี้ไม่ใช่ของที่ใครๆก็ทำกันได้ นะต้องเห็นคุณค่าจริงๆนะ จึงจะประพฤติทำได้ หรือแม้ใครสมัครใจจะทำก็ จะทำได้จะปฏิบัติได้ก็ชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นแล้วก็ท้อแท้กันไป เพราะมันเป็นเรื่องฝืนกิเลสเสียนักหนา นะ ทีนี้ถ้าหากว่าไม่มีศรัทธาที่มีกำลังคอยสนับสนุน ก็เป็นอันว่า เรื่องเลิกล้มนั้นจะมีเมื่อไหร่ก็ได้ นะต้องอาศัยศรัทธา จึงปรารภความเพียรประพฤติปฏิบัติอย่างนี้กันอยู่ได้ ศรัทธานั้นคือโอกัปปนะศรัทธา นะที่ชื่อว่าตถาคตโพธิศรัทธาศรัทธาเชื่อในความตรัสรู้ของพระตถาคต นะที่กำลังพูดถึงนี้นะครับถ้าว่าโดยประเภทของศรัทธา นะก็ได้แก่โอกัปปนะศรัทธา นะครับ ซึ่งยังมีการคลอนแคลนนะยังมีความหวั่นไหว อยู่ถ้าหากว่าโอกัปปนะศรัทธานี้เป็นของปุถุชน แต่ถ้าหากว่าเป็นของพระอริยะนั่นเดียวจึงจะไม่หวั่นไหวเร็ว เรียกว่าอาจารศรัทธา นะ โอกัปปนะศรัทธาก็มีแก่พระอริยะบุคคลได้นะ และต่างอะไรกับอาธิคมนะศรัทธาศรัทธาที่มาพร้อมกับการบรรลุ ก็ตอบว่าอธิคมนะศรัทธาเนี่ยเป็นโลกุตระศรัทธา นะประกอบอยู่ในมรรคจิตผลจิตว่าโดยสำนวนพระอภิธรรมจะบ้างนะครับ แต่ว่าโอกัปปนะศรัทธาเนี่ยเป็นโลกียศรัทธา นะเพราะฉะนั้น นะพระอริยบุคคลบรรลุมรรคผลขณะที่มรรคผลกำลังเป็นไป นะเวลานั้นต้องมีศรัทธา เพราะศรัทธาต้องประกอบกับจิตทุกดวงไม่เว้นมรรคจิตผลจิตถ้าหากว่าจิตนั้นเป็นโสภณจิตนะครับ ต้องประกอบกับจิตทุกดวงแต่ถ้าประกอบกับโลกุตระจิตแล้วจะถึงฐานะเป็น อธิคมนะศรัทธา เป็นศรัทธาพิเศษนะครับ พอหลังจากมรรคจิตผลจิต ดับไปแล้วพระอริยบุคคลนั้นก็ยังเป็นผู้มีศรัทธาอยู่นั่นเอง ด้วยศรัทธาอะไรตอบว่าด้วยโอกัปปนะศรัทธาแต่คราวนี้ดีกว่าของปุถุชนเพียงแต่ว่าไม่หวั่นไหวแล้ว นะ ด้วย วาทะอันเป็นปฏิปักษ์ นะวาทะอันเป็นปฏิปักษ์คืออะไรยอมยกตัวอย่างให้ฟัง วาทะอันเป็นปฏิปักษ์ต่อโอกัปปนะศรัทธาทำให้ศรัทธาเกิดคลอนแคลนขึ้นมาได้ นะ ทีแรกก็บอกว่าวาทะของพวกเดรัจฉี นะที่ เป็นเสี้ยนหนามของพระพุทธศาสนา นะครับ เพราะว่าในลัทธิศาสนาอื่น อย่างน้อยที่สุด นะ ยืนยันความมีอยู่แห่งอัตตา นะต้องมีอัตตาถ้าไม่มีอัตตาแล้วใครล่ะเป็นผู้ทำบุญรับผลของบุญ ใครล่ะทำบาป รับผลของบาปมันต้องมีอัตตาผู้ทำผู้รับผล นี่อย่างนี้นะครับ ทีนี้เรามา ฟังธรรมของพระพุทธเจ้า ท่านบอกว่าสัพเพธัมมาอนัตตาธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตาไม่ใช่อัตตา มันก็ไป เป็นปฏิปักษ์กับวาทะของพวกเดรัจฉีอย่างนี้เขา ถ้าหากว่าเราไม่เป็นคนมั่นคงนะครับ ศรัทธาที่เชื่อมาก่อนว่าคำของพระพุทธเจ้าต้องเป็นจริง อาจจะคลอนแคลนได้ นะครับ แต่ถ้าเป็นของพระอริยบุคคลไม่คลอนแคลนเลยเพราะอะไร ท่านเห็นของจริงโดยประจักษ์ด้วยปัญญาของท่านเองแล้ว นะครับ นี่ก็อธิบายไปเหมือนกันนะครับตัดดีแม้ผม พูดไปเสียก่อนไม่ผิดเลย สัทธา สัพพัญญุโพธิสัตตานังสัทธาอภินิหาหารโตปัจจยอาคตตา อาคมนะสัทธานามะ นะแปลว่าในบรรดาศรัทธาสี่อย่างนั้นศรัทธาของพระสัพพัญญูโพธิสัตว์นะ ชื่อว่าอาคมนะศรัทธาเพราะมาแล้วจำเดิมตั้งแต่อภินิหาร จำเดิมแต่อภินิหารก็คือว่าตั้งใจจะบำเพ็ญบารมีเพื่อประโยชน์แก่พระสัพพัญญู เพื่อประโยชน์แก่พระสัพพัญญุตญาณ นะครับนอกนั้น ก็เป็นไปอย่างที่ว่า
ศรัทธาของพระโพธิสัตว์ก็
อะไรนะ
ในศรัทธาของพระโพธิสัตว์ที่อาจารย์ยกตัวอย่าง
เนี่ยอาคมนะศรัทธาเป็นศรัทธาพิเศษ ก็อ่านให้ฟังนะว่าศรัทธาของพระสัพพัญญุโพธิสัตว์ชื่อว่าอาคมนะศรัทธา
อาจารย์หมายถึง
เพราะในระหว่างที่ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ศรัทธาอื่นก็ยังมีแต่อาคมนะศรัทธายังไม่ อะไรนะ อธิคมนะศรัทธา ศรัทธาที่ประเกิดกับมรรคจิตผลจิตไม่มีเพราะท่านยังไม่บรรลุ
พระโพธิสัตว์
แต่ว่าที่เป็นเหตุให้บำเพ็ญบารมี นะเป็นชื่อว่าอาคมนะศรัทธา นะ เพราะแปลว่าศรัทธาอันเป็นที่มาแห่งความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้เพราะอาคมนะเนี่ยมันแปลว่าการมานะความเป็นที่มาตรงนั้น ในที่นี้ก็ยกตัวอย่าง ที่ว่าเชื่อความตรัสรู้ของพระตถาคตตัวอย่างของ อะไรนะโอกัปปนะศรัทธาเป็นยังไง นะเชื่อว่าอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ นะ แปลว่าพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นทรงเป็นพระอรหันต์แม้เพราะเหตุนี้ นะ ผมอยากจะ แนะนำนักแปลสักหน่อยนะครับให้แปลตามวิธีที่ท่านแนะนำไว้ โดย เฉพาะในวิสุทธิมรรคเราอย่าไปแปลรวบนะครับ ว่าพระผู้มีพระภาคนั้นทรงเป็นพระอรหันต์เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าไป จนครบแล้วแล้วก็มาบอกว่าแม้เพราะเหตุนี้ นะ แม้เพราะเหตุนี้อิติปินะครับต้องกำกับ ทุกบท นะว่าอิติปิอรหังอิติปิสัมมาสัมพุทโธ นะอิติปิวิชชาจรณะสัมปันโนเป็นต้นเพราะฉะนั้นถ้าจะแปลเต็มความ นะต้องแปลอย่างนี้ว่าพระผู้มีพระภาคทรง นั้นทรงเป็นพระอรหันต์แม้เพราะเหตุนี้ ทรงเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้เองโดยชอบแม้เพราะเหตุนี้ นะ ทรงเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะแม้เพราะเหตุนี้ นะทรงชื่อว่าพระสุคตผู้เสด็จไปดีก็แม้เพราะเหตุนี้ นะครับ ทรงเป็นโลกวิทูผู้รู้จักโลกแม้เพราะเหตุนี้ นะพูดง่ายๆว่าพระคุณทั้งหมดของพระองค์ล้วนแต่มีเหตุ นะเอาคุณเพื่ออันแรกซะก่อนอรหันต์ เป็นพระอรหันต์แม้เพราะเหตุนี้ แม้เพราะเหตุว่ากัน ในที่นี้เขาเรียกว่าเป็นอันพูดในฐานะที่รู้แล้วย่อมาแม้เพราะเหตุนี้ แต่คนที่สวดที่สาธยายที่เอ่ยทำนะสรรเสริญพระพุทธคุณต้องรู้เอง ว่าแม้เพราะเหตุนี้แม้เพราะอะไร ไม่ใช่เอาแต่สวดแม้เพราะเหตุนี้แม้เพราะเหตุนี้ไปเรื่อย แม้เพราะเหตุอะไรเป็นพระอรหันต์เพราะเหตุอะไร
เพราะห้ามปรามไกลจากกิเลส
เห็นด้วยไหม เห็นด้วยแม้เพราะเป็นผู้ไกลจากกิเลส นะ หรือว่าแม้เพราะทำลาย อริศัตรูคือกิเลส หรือว่าเพราะกำจัดอาระสี่กรรมของสังสารจักร นะหรือแม้เพราะว่าอะไรอีกนะ ไม่มีที่ลับในการกระทำบาป หรือว่าแม้เพราะ เป็นผู้ควรแก่ทักขิเนยวัตถุทั้งหลาย นะตั้งห้าอย่างนะครับเอาอย่างใดอย่างหนึ่งที่เราทราบกัน ที่สุดนะครับก็พอ นะครับ นะ เป็นสัมมาสัมพุทโธผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ นะตรัสรู้เองนะไม่ค่อยจะมีคนสงสัยหรอกก็คือไม่มีคนไม่มีครูไม่มีอาจารย์มาแนะนำให้ตรัสรู้ของพระองค์เองแต่ว่าโดยชอบเลยอธิบายกันไปโดยชอบนั่นคือยังไง เรา ไม่ผิดพลาดไม่วิปริตคือตรง ต่อความเป็นจริงของสภาวะธรรมทุกอย่าง นะถ้าพูดได้อริยสัจ ตรัสรู้ทุกข์โดยความเป็นทุกข์ นะ ตรัสรู้สมุทัยก็โดยความเป็นสมุทัยเหตุเกิดขึ้นแห่งทุกข์ ตรงไปตรงมา แม้กิจที่ควรทำ ในอริยสัจเหล่านั้นก็ตรัสรู้ได้ตรงต่อความเป็นจริง ทุกข์มี นะความจริงมันควรกำหนดรู้ก็พระองค์ก็ตรัสรู้อย่างนั้นแหละว่าสิ่งนี้ควรกำหนดรู้ทุกข์นี้ควรกำหนดรู้ สมุทัยก็เหมือนกันไม่นะพระองค์มาตรัสรู้ตามความเป็นจริงนะ เกี่ยวกับจิตเช่นเดียวกับทุกข์นั่นแหละว่าอันนี้ไม่ใช่ควรกำหนดรู้นะทว่าควรละ เป็นอย่างนี้